อ่ะแล้วไม่อัดวิดีโออ่ะ
อัดแล้วนี่ไง โอเคน่าพูด
อ่ะ จริงเหรอ
อ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
Open Source TV ตอนแรกนะครับ ก็รายการนี้สนับสนุนโดย อ่า Symantec เพราะเราใช้หมีของ
<laughs> ไซแมนเทค
Symantec นะครับ โอเค อ่า ตอนแรกเดี๋ยวเราจะนำเสนอโปรแกรม อ่า Google Map ห้า อ่า โหลดมาแล้ว
มาผ้า
Map ห้า
ทำอะไรได้มั่งไง
กดกัน นะครับ Map ห้า
ดูได้ดิ
อ่า โอเค อืม โปรแกรม เฮ้ย มันไม่ชัดเลยว่ะ Map ห้า มองไม่เห็นนะ โอ้ย ไกล นิ้วกดไม่ถึง Map อ่า อนุชิตถือกล้องดิ
ไม่ถนัด
นี่ อ้าว อันนี้ก็ Map ห้า นะครับ Map ห้า ตามที่ Google โฆษณาไว้คือ มันจะทำสามมิติได้นะครับ ซึ่งวิธีทำสามมิติก็ใช้สองนิ้ว ดึงลงมา
โอ้
นี่ อ่า
ต้องมาติทัศน์นะ
ต้องมันติทัศน์ครับ แล้วมันก็จะเอียง เอาเห็นเพื่อนเต็มเลยนะครับ ซึ่งเมืองที่จะเห็นความสูงของตึกได้ต้องเป็นเมืองอะไรไม่รู้ มีหลายเมืองนะครับ ต้องไปเสิร์ชดูเอา
ไป แอล เอ ไป แอลเอ
อ๋อมัน ซูมสุดแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นเอียงแบบสามมิติแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถหมุนได้แบบนี้ ได้
ก็ต้องทำตัวเอียงตามด้วยเปล่า
อ่า ก็ถ้าเราอยากดูในมุมไหนเราก็หมุนมุมนั้นนะครับ อ่าหมุนได้
อ๋อจะได้ไม่ต้องทำตัวเอียงตามแล้วใช่ป่ะ
อืม ใช่ แล้วก็เราสามารถกลับไปมุมมองเดิมได้ โดยกดตรงแผนที่ เอ้ย กดตรงเข็มทิศ ปุ๊บ ฟึบ น่า กลับมาแล้ว
อ๋อก็คือชี้ข้างบนไปทิศเหนือ
อืม
อืมแต่ว่าจริงที่จริงๆก็ไม่ใช่ทิศเหนืออยู่แล้ว
แบบนั้น อ่า แล้วก็นอกจากนั้นยังมีของเล่นในแลบด้วย แต่ว่าไม่รู้มันมีมานานหรือยังนะครับ ผมเพิ่งลองเล่นดู
อ๋อแหละ
มีของในแลบ ในแลบก็จะมีแถบบอกระยะ เนี่ย ระยะว่ากี่เมตร แล้วก็อันนี้บอกอะไรไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ
อืม
ก็ไปลองเล่นกันดู ก็เวลาเราอยากรู้ว่าไอระยะที่เราจะไปเนี่ย ถ้ามันใกล้มันไกลขนาดไหน เราก็เลื่อนไปตรงแถบเมตร ตรงเนี้ย
อืม
นะครับ เพื่อดูว่ามันใกล้หรือมันไกลแค่ไหน
อืม
จบ จบครับ
เย้นั่นไง